ดูนะฮะวันนี้การเข้าด้านเหนือลมสายหัวฉีดให้คุมไฟ แค่นี้เองฮะเห็นไหมแสดงว่าวันนี้ถังดับเพลิงดับไฟที่เกิดจากน้ำมันได้ไหมได้เราเรียกว่าไฟประเภทอะไรประเภท B นั่นเองอ่ะมีใครอยากลองฮะเชิญนะสองคนจับคู่มา ออกบริษัท H2O นะอ่ะโอเคไปหาครูเขาหน่อยอ่ะครูให้ลองเทสดูก่อนนะ มือซ้ายจับให้แน่นมือคนละถังพี่คนละถังเลยคนละถัง นะนะครับยกไปก่อนนะพี่นะเวลายก อย่างนี้ โอเคไหมเวลาวางเสร็จปุ๊บแล้วกดไปปลายนะครับกดไปปลายตรงนี้นะอย่ากำรวบมือซ้ายกำให้แน่นนะเอามือขวาฝ่ามือไปปลายกดเอาไปดูก่อนโอเคนะพร้อมนะทำตามที่ครูสั่งนะครับเดินไปการเข้าต้องเข้าด้านเหนืออะไรพี่เหนือลมนะดูทิศทางของควันนะตรงข้ามกับควันเท่านั้นเองพร้อมจุด สมมติว่าไฟไหม้ในออฟฟิศนะครับยกถังไปก่อนนะครับนะเข้าด้านเหนือลมนะฮะวางถังห่าง1 เมตรวางถังห่าง1 เมตร วางถังก่อนจับได้แน่นจับกระบอกจับกระบอกจับให้แน่นจับให้แน่นแล้วเปิดพร้อมกัน ปรบมือเพื่อนเราหน่อยครับเห็นไหม รู้ไหมว่าทำไมเราต้องจับเองครับพี่รู้ไหมเพราะอะไรนะครับ ปลดสลัก ปลดสลักก่อนบิดตัวล็อกให้ขาดแล้วดึง ดึง ดึงดึงดึงสลักออกดึง โอ้โหจะรอดกันไหมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค เจิ้น เอาน้องมาฝั่งนี้ดิเพราะว่าเขายืนฝั่งนี้มันจะมองไม่เห็น นะครับอ่ะดูนะเชื้อเพลิงเราคืออะไรครับพี่น้ำมันนะเดี๋ยวผมจะให้น้องนะครับใช้น้ำดับน้ำมันให้ดูวันนี้น้ำสามารถดับน้ำมันได้ไหมถ้ามันไหม้อ่ะพร้อมชุด ดูฮะเอาฉีดเลยฉีดตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้าไปใกล้ฮะน้ำดับน้ำมันได้ไหมเอาดูฉีดอีกฮะฉีดอีกใครอยู่ตรงนั้นใต้ลมเหม็นนะครับหลบมาอย่างนี้เข้าใจไหมว่าทำไมเราต้องอยู่ตรงลมมันเหม็นเอาฉีด ฉีดครับฉีดน้ำฉีดเร็ว ดับได้ไหมน้ำมัน พอเอาโฟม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 เล็งให้ตรงกระบะ เล็งให้ตรงกระบะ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 พอ เห็นไหมอะไรที่ดับน้ำมันได้ดีที่สุดเห็นไหม มันคือโฟมนั่นเองเวลารถน้ำมันไฟไหม้คันน้ำมันไฟไหม้ต้องใช้โฟมดับคุณเห็นไหมว่า ดูนะถ้าเกิดห้องบัญชีไฟไหม้วันนี้เอาถังดับเพลิงไปฉีดแล้วมันดับไหม นะครับยกไปก่อนเลยการเข้าต้องเข้าด้านเหนืออะไรพี่เหนือลมนะครับเอาวางถังห่าง1 เมตรไม่ต้องเข้าไปใกล้เอาฉีด หยุดให้เพื่อนดูที่มันดับ มันดับเพราะจะดับแป๊บอะไร ใครอยู่ใต้ลมหลบนะครับมันเหม็นเอาฉีดฉีดยาวๆเลยเอาหมดถังเลยครู ดูที่ดับไหม ใครอยู่ใต้ลมหลบนะครับผมบอกแล้วไงว่าใต้ลมมันเหม็น นะครับพอ ดับไหมฮะเอาดูที่ดับไหม ไม่ดับนะฮะ ฉีดเลยครับดูที่ว่าวันนี้อะไรดับกระดาษได้ดีที่สุด น้ำนะจึงเป็นเหตุผลที่เวลาไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนเราจึงต้องใช้อะไรดับครับพี่น้ำนั่นเองนะฮะนะเข้าใจยังว่าวันนี้ทำไมต้องอยู่ใต้ลมพี่แล้วต้องอยู่เหนือลมเพราะอะไรมันเหม็นไงนะฮะ ฉีดต่อเนื่องจนกว่าจะหมดควันครับเขาบอกว่าที่ใดมีควันที่นั่นย่อมมีไฟนั่นเองนะครับ